อขึ้นสูงกว่านี้อีกสักหน่อยได้ไหม นั่นไงเรียบร้อย ยี่สิบ คูณยี่สิบค่ะ หนึ่งพัน บาท เธอขาอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชมนะคะ เนื้อหานี้ไม่เหมาะกับเยาวชนนะ อย่าให้ฉันต้องพูดอีก อายุถึงแล้วค่อยดูจบนะ สวัสดีค่ะ มาอยู่กับปั่นตามมาดามสล็อตนะคะ กับมาดามนะคะ เหมือนเดิม เกม winwinwon คืออะไร น้องหมาชิบะนะคะ โอ้โห น่ารักเชียว เรามาดูกันว่าน้องจะเป็นอย่างไร อ๋อ เป็นเกมสามหน้านะ หมุนมาลักษณะการจ่ายซ้ายมือจะเป็นเหมือนตัวคูณนะ ขวามือก็เป็นลักษณะการจ่ายนะคะอ่ะมาดูกัน ว่าจะได้คูณสักเท่าไหร่วันนี้ น้องหมาจะพามาดามไปคูณสักกี่บาทกี่เท่ากันทุนเรามาที่สี่ร้อยนะเมื่อสักครู่เราเบ็ดไปที่สิบห้าบาท ตอนนี้เหลือเท่าไหร่เนี่ย <laughs> กดซะเร็วเลย เป็น auto click อีกเหมือนเดิมนะคะมาดาม อืม อ่ะ สวย อ๋อ คูณสิบ เราสิบห้า ถ้าแตกก็คือได้คูณสิบก็ร้อยห้าสิบ โอ้ ดีงามนะคะ น้องหมานี่นั่งอยู่บนกองเงินกองทองเลย รอเห่าอย่างเดียว <laughs> เสียงเห่าน่ารักด้วยอ้อมาอีกแล้ว เห็นไหม เสียงเห่าน่ารักไหมน่ารัก ไปค่ะ คูณสิบนี่ก็กินเหลือๆแล้วนะ ทีละร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบ อืม เราจะมาดูไหมว่าว่า challenge สักหน่อยไหม คิดก่อน ขอคิดก่อน เอ่อ อ๋อ ก็ยังคูณสิบเท่าอยู่ เรื่อยๆเรื่อยๆ อยาก challenge อ่ะ อืม ขออีกนิดนึงแล้วกัน เอาเป็นสักห้าสิบบาท เราจะกดไปเรื่อยๆนี่แหละ เอาคูณจนกว่ามาดามจะพอใจอ่ะ คูณสิบจนกว่ามาดามจะพอใจ ไปค่ะ โอ้โหยห้าร้อยห้าสิบ คูณสิบเท่าก็ห้าร้อยแล้ว อยากขึ้นไปสักถึงสักแปดร้อยอ่ะ ได้ปะแปดร้อยเท่าอ่ะ ห้าสิบคูณแปดร้อยเท่าอ่ะ ได้ปะน้องหมาบอกขอดูกันครับ <laughs> ไปค่ะ คูณสิบเท่าห้าร้อยอีกแล้ว โอ้ขึ้นง่าย ขึ้นลงง่ายเหมือนกันนะเกมนี้ กดไปเรื่อยๆ ขอกดไปเรื่อยๆ challenge ไป ดูซิว่าจะแตกสักเท่าไหร่กัน ห้าสิบบาท คูณสิบข้างล่างก็ได้ห้าร้อยแล้วนะคะ นี่ไงมาอีกแล้ว น่ารักจริงๆ ไปค่ะ กดไป กดไปเรื่อยๆ ทีละห้าสิบ ห้าสิบ คิดว่าคุ้มไหม ดู ดูซิว่ามันจะคุ้มไหม ไปค่ะ อย่าทำมาดามหมดตัวนะลูก <laughs> อายเขานะคะ ลูกค่ะ อุ้ยเห่าอีกแล้ว น่ารักจังเลย โอ้ย เจ้าหมา อืม คูณสิบเท่า ห้าสิบคูณสิบเท่า ห้าร้อย ก็เข้าดีเหมือนกันนะ ไม่ ไม่ได้ ไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะคะ อ่ะมา ก็กดไป ทีละห้าสิบนี่แหละ จะเอาทีละห้าสิบนี่แหละ ไป ไป ไปอีก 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 เห่าสิ ลูกเห่าสิลูก เอาสิ มาค่ะ มาค่ะ อ่า เรียบร้อย สิบเท่าได้ห้าร้อย ขึ้นมาอีกแล้วเป็นพันสาม ทุนเรามาสี่ร้อยนะคะ ดูว่าเราจะแตกสักกี่เท่า เอามาดู ไป สิบ สิบเท่าอีกแล้ว ได้ทีละห้าร้อย อืม ก็ดีนะ โอเค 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 ไปค่ะ ไปกันเรื่อยๆ มาดามจะไม่หยุดกดจนกว่ามาดามจะพอใจนะคะ ให้น้องหมาแตกให้มาดามดูจนกว่ามาดามจะพอใจนะคะ ทีละห้าสิบบาท ห้าสิบบาท ดูสิ ลงมาอีกแล้ว ลงมาก็ขึ้นไปอีกแล้ว เอ๊ะ มันวนหรือเปล่านะ <laughs> ดู เอา เอา ลงเก้าร้อยอีกแล้ว ไปค่ะ เราจะไม่ท้อ เราจะไม่ท้อจนกว่าเราจะพอใจ อ่ะ ขึ้นมาอีกแล้ว พันสาม เอ้ย เหนื่อย ไป ออโต้ไปสามสิบที ไป ดูซิว่าจะหมดตัวไหม <laughs> โอ้ น่ารัก พันหกแล้วค่ะ ยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ ดีไม่เมื่อยมือ auto click ไปไม่เมื่อยมือ อ่ะ อ่ะ นั่งลุ้นไป นั่งใจเต้นไปสิมาดามก็ อ่ะ ยังไม่พอนะ แค่นี้ยังไม่พอ ขออีก ขอสวยๆลูก เอาแบบ ใหญ่ๆอ่ะ ขึ้นไปสักห้าสิบเท่านี่ก็ดีใจแล้วนะ แต่ว่าคูณสิบเรื่อยๆก็ไม่เป็นไร คูณสิบเรื่อยๆก็ได้อยู่ ชอบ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 เกมนี้ แบบถ้าเข้ารายการจ่ายปุ๊บเขาแตกคูณสิบเลยอ่ะ ดีมากเลยนะคะ แต่ก็ต้องใช้เวลาและความอดทนนิดนึง มันจะเสียวๆที่ใจ <laughs> อืม หมดแล้วสามสิบรอบ โอเค มาดามกดเอง อ่ะ เห็นไหม <laughs> คูณสิบเลย อะไรเนี่ย ไม่ชอบแบบว่า auto spin ให้เรากดเองอย่างนี้เหรอ ให้หัวใจเรามันแบบเต้นตึกตักอย่างนี้เหรอ เอามาอีกแล้วเห็นไหม เฮ้ย อะไรอะ <laughs> ตกใจหมดนะคะ เมื่อกี้นึกว่าจะหมดแล้ว ขออีกสักหน่อย ขออีกสักหน่อยลูก ทำหน้าตาน่ารักเชียว ขออีกสักหน่อย มา มาตอนนี้พันหก ขึ้นขึ้นลงลง ขึ้นขึ้นลงลง เข้าเข้าออกออก เข้าเข้าออกออกนะคะ เสียวไปหมดแล้วค่ะ โอ้ย เอา เอา จะลงเก้าร้อยอีกไหมดูสิ จะลงเก้าร้อยอุ้ย เมื่อกี้เท่าไหร่ เกือบนะคะ เกือบคูณสามสิบนะเมื่อกี้ เอามา อืม สวย โอ้ย กดอย่างเดียวเลย ตาก็มอง ตาก็มองไอ้คูณข้างล่างว่ามันจะคูณเท่าไหร่ข้างบนไม่แทบจะไม่ได้มองเลย โอ้มาอีกแล้ว แสดงว่าชอบให้ชอบให้กดแบบ แบบใช้มือมาดามกดเอง <laughs> คูณมาอีกแล้วอ้อตอนนี้มาที่ สองพัน แล้วนะคะ คูณขึ้นไปเรื่อยๆนะ เอาจนกว่ามาดามจะพอใจอ่ะ ขอสักแบบ สี่ร้อยเหรอ ขอสัก ขอสัก สี่พัน อะ ดูซิว่าจะพาขึ้นไปถึงไหม ไป คูณสิบ คูณสิบอีก ขออีกสิ ลูก เอ้า เยี่ยม <laughs> โอ้ย เสียงเห่าก็น่ารักนะคะ เพิ่มให้ทีละสิบเท่าสิบเท่า เบ็ดละห้าสิบนี่ก็นั่งกดไปนะคะ ไม่น่าจะหมดหรอกวันนี้ โอ้ย น่ารักมาก ไป สามพันละค่ะ สามพันละขอสักสี่พัน ขอสักสี่พัน ไปค่ะ ไปลูก เห่าอีก เห่าอีก ดังอีกลูก ขอขึ้นสูงกว่านี้อีกสักหน่อยได้ไหม นั่นไงเรียบร้อย ยี่สิบ คูณยี่สิบค่ะ หนึ่งพัน บาท สี่พัน แล้วนะคะ ตอนนี้ โอเค ขอดูอีกสักหน่อยอะ อะ อะ จริงๆพอแล้วนะ แต่ว่าอยากกด น้องมันน่ารักดีนะคะ น้องหมานะคะ โอเค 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 วันนี้พอแค่นี้ก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ปั่นตามมาดามสล็อต แล้วก็มีแฟนเพจ Facebook กับ เอ่อ Twitter นะคะ แล้วก็ฝากเกมนี้ไว้ด้วยนะ ขอบคุณที่รับชมวันนี้นะคะ วันนี้มาดามไปก่อน สวัสดีค่ะ